รหัสดาว 78 รายงานตัวครับนี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนมิถุนายน 2566 นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ3เทวดาราชาโชคพฤหัสอาทิตย์ศุกร์เปลี่ยนฉับไวเปลี่ยนได้โชคครับ ครับได้โปรดกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไปสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับโอ้ยจังหวะที่รอคอยมานานมาถึงแล้วครับผมครับปกติชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความหนักแน่นครับความเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับไม่ง่ายนะครับอยู่ที่ไหนนี่อยู่กันเป็นหลักปีกันเลยทีเดียวนะครับแต่ทีนี้เนี่ยในจังหวะตรงนี้เนี่ยนะครับหากมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาหากมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามานะครับหากมีทางอะไรต่างๆที่ต่างไปจากเดิมเข้ามาเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้พิจารณาเอาไว้ครับอยากจะแนะนำให้พิจารณาเอาไว้เพราะว่าในจังหวะตรงนี้เนี่ยความเป็นราชาโชคนะฮะถึง3ดวงในเวลาเดียวกันตรงนี้เนี่ยนะฮะจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ทั้งในเรื่องของความคิดการตัดสินใจนะครับแล้วก็เรื่องของความเร็วในการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เปลี่ยนฉับไวเปลี่ยนได้โชคนะครับเพราะว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะต้องทำให้คุณเนี่ย ได้ ไปสู่ ที่อยู่ใหม่ หรืองานใหม่ไม่ใช่ว่าที่อยู่เดิมจะละทิ้งไปแล้วนะครับไอ้ที่อยู่เดิมก็ยังมีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไปอยู่ในอีกที่หนึ่งนะฮะเพื่อที่จะทำกิจการงานเพื่อที่จะทำธุรกิจอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะเพราะว่าการที่ราชาโชคของดาวพฤหัสเนี่ยมันเกิดขึ้นในภพวินาศเนี่ยนะฮะดังนั้นเนี่ยจังหวะตรงนี้ผมเองมองว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆซึ่งย้ายออกไปจากจุดเดิมเนี่ยนะฮะน่าจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดการได้รับผลดีประกอบกับการที่เรียกได้ว่าดาวเจ้าเรือน ภพ ต่างๆที่ดีโดยเฉพาะตัวของคุณเองเนี่ยนะครับเป็นราชาโชคเนี่ยนะครับโอ้โหมันก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเรียกว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะจะเป็นจังหวะที่เหมาะครับเป็นจังหวะที่เหมาะดังนั้นเนี่ย ปกติไม่ค่อยอยากเปลี่ยนอะไรนะครับแต่คราวนี้เนี่ยผมแนะนำเลยครับว่าต้องเปลี่ยนนะครับลองไตร่ตรองดูนะครับถึงเรื่องราวถึงอะไรที่ผ่านมาแง่มุมเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยตรงนี้คือจริงๆแล้วมันเริ่มตั้งแต่ตอนที่มฤตยูเคลื่อนเข้าทับลัคนาของท่านแล้วล่ะนะฮะคือการที่มฤตยูเนี่ยมันเคลื่อนเข้ามาทับลัคนาเนี่ยแล้วมันต้องอยู่ตรงนี้ไปอีกก็เกือบ6 ปีเนี่ยนะฮะคือถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเนี่ยนะครับ มันก็เรียกได้ว่าอึดอัดอะอึดอัดเหมือนกับเราโดนจับเขย่าอยู่ในขวดเนี่ยสมมติถ้าเกิดเราขยับออกไปอยู่ที่ตรงอื่นเนี่ยมันก็จะเรียกได้ว่าขยับออกจากจุดนั้นไปนะครับความผ่อนความคลายอะไรต่างๆเหล่านี้มันดีขึ้นมันดีขึ้นนะฮะมันดีขึ้นแล้วจังหวะ ตรงนี้เนี่ยนะฮะการที่เกิดความเป็นราชาโชคพร้อมกันถึง3ดวงเนี่ยโดยที่มีดาวประจำตัวของท่านรวมอยู่ด้วยเนี่ย มันเป็นจังหวะที่เรียกได้ว่าน่าสนใจดังนั้นเนี่ยอยากจะให้พิจารณาครับอยากจะให้พิจารณาในเดือนนี้นะครับไตร่ตรองนะฮะถึงโอกาสไตร่ตรองถึงเรื่องราวไตร่ตรองถึงผลได้ผลเสียผลลัพธ์โดยเฉพาะเรื่องที่ผ่านมาผมอยากจะให้มองเรื่องในอดีตนะครับการที่ท่านใช้เวลาที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเทียบกับการที่ท่านจะต้องไปใช้เวลาในที่ใหม่แน่นอนครับอาจจะเรียกได้ว่ามีความเสี่ยงนะฮะมีความเสี่ยงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามองมุมมองของความเสี่ยงมุมมองของเรื่องราวเนี่ยมันพอจะไปได้นะฮะมันพอจะเรียกได้ว่าเสี่ยงได้เนี่ยผมก็แนะนำนะฮะอยากจะให้ลอง เปลี่ยนดูนะครับเพราะการเปลี่ยนแปลงอะไรในขณะที่ตัวเรามีความเป็นราชาโชคเนี่ยจับพลัดจับผลูนะฮะได้อะไรที่ดีได้อะไรที่เรียกได้ว่าตัวคุณเองก็เรียกได้ว่าคาดไม่ถึงนะฮะคาดไม่ถึงทีเดียวนะครับจะเป็นจังหวะดี อาจจะต้องมีการเจรจาอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะรอหลัง2มิถุนาไปนิดหนึ่งนะครับรอหลัง2มิถุนาไปนิดนึงนะครับในจังหวะที่ดาวพุธแยกออกจากดาวพระราหูแล้วเนี่ยนะฮะการเป็นคู่ศัตรูการเรื่องของการเจรจาหรือเรื่องอะไรต่างๆที่จะขัดขวางเนี่ยมันจะลดลงมากนะฮะมันจะลดลงมากคำพูดคำจาอะไรต่างๆที่มันจะไหลออกจากความคิดเนี่ยมันจะดีกว่ามากเวลาที่ดาวพุธเนี่ยมาอยู่ที่ตนุลักษณ์ของท่านนะครับดังนั้นเนี่ยก็ขอให้ลองไตร่ตรองดูครับจังหวะราชาโชคของดาวศุกร์ของตัวท่านเนี่ยเรียกได้ว่าเต็มเดือนนะครับ30พฤษภาถึง30มิถุนายนดังนั้นมีเวลาให้คิดมีเวลาให้ไตร่ตรองมีเวลาให้ตัดสินใจมีเวลาให้ลงมือทำก็ขออวยพรนะครับให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับสามารถที่จะพบทางเลือกนะที่เหมาะสมพบทางเลือกที่ดีพบโอกาสใหม่ๆในชีวิตและทำให้ตัวท่านเนี่ยเข้าไปอยู่ในโอกาสเหล่านั้นแล้วก็ทำให้เกิดการขับเคลื่อนไปของเรื่องราวดีๆต่างๆสิ่งที่ท่านลงหลักหมุดอันนี้เนี่ยดีเป็นหลักปีครับดีเป็นหลักปีจริงๆขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านประสบความสำเร็จครับผม